เรียบร้อยฮะ โดนเด็กตบตกรอบแรก ไม่แตก เซวิสัตร้อยกระจายเมื่อกี้เศร้าเลยว่ะคลิปนี้ไม่ลงได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ขอเบาๆเอาเฉยยังไม่ชนะใครเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Captain Naphat ครับวันนี้เราก็จะมาแข่ง Beyblade กันอีกครั้งหนึ่งฮะครั้งที่แล้วเราพาเพื่อนๆมาแข่งนะที่นี่เลย Cash King นะครับแถวราชพัฒนาใช่ป่ะถนนชื่ออะไรวะจำไม่ได้ <laughs> แต่ว่าแถวๆบ้านเรานะครับซึ่งรอบที่แล้วตกรอบ <laughs> ชนะ1แพ้1ชนะ1แพ้1จบนะครับวันนี้หลังเลิกงานนะฮะเย็นวันศุกร์แบบนี้เราต้องมาจัดกันสักหน่อยนะครับห่างหายไปนานเหมือนกันนะซึ่งรางวัลที่1บอกก่อนรางวัลที่1ของเขาเป็น Pegasus Blast ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่าแล้วก็ออกมานานละแต่ว่าก็อยากได้อยู่ดีนะฮะรางวัลที่2ที่3จะเป็นกล่องนะครับกล่องใส่ Beyblade ซึ่ง ไม่แน่เราอาจจะได้มาแทนในกล่องไข่บ้านนี้ <laughs> มาดูดีกว่าว่าวันนี้เราใช้เซตอะไรมาแข่งบ้างนะครับตัวแรกนะครับ Phoenix Wing นะครับเราใส่ Ratchet เป็น 960 แล้วก็ Bit Rush นะครับ Wizard Rod 160 Bit Taper ซึ่ง Bit T เนี่ยต้องบอกว่า ไม่ค่อยเคยเห็นใครใช้เท่าไหร่ปกติจะใส่ Bit L ใส่บอลอะไรอย่างเงี้ยเราแหวกแนวไงคือลองแล้วมันเก่งนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าผลจะเป็นยังไง จะทำคะแนนได้ไหมและตัวสุดท้ายครับเอาเข้า deck มาลองละเก่งแต่อย่าไปคาดหวังตอนท้ายเกมนะเอาหวังแบบมันลงไปปุ๊บดีดปั้งออกเงี้ยอันเนี้ยได้นะครับนี่คือดรานบัสเตอร์นะครับแต่ก็ใส่เป็น360เป็น bit point นะครับซึ่ง bit point ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นเหมือนกันวันนี้เราเอาแต่ bit แบบไม่ได้ meta มานะครับนี่360 point เดี๋ยวรอดูว่าผลการแข่งวันนี้จะเป็นไงจะร่วงหรือจะรุ่งครับเดี๋ยวลองไปให้เด็กเขาตบดูเล่นๆจะเอาเซตเนี้ยไปแข่งเดี๋ยวมีปรับ combo นิดหน่อยเมื่อกี้ นี่ผมเปลี่ยนจาก Phoenix Wing ใส่เป็น Ratchet 360 แล้วก็ Rush นะครับแล้วก็ Wizard Rod เปลี่ยนก้นหน่อยเป็น L เหมือนเดิม สูตรเทพรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจกับทีเมื่อกี้มันวิ่งออกเอง <laughs> แล้วก็อีกอันนึงเป็น380นะครับจาก360เป็น380 bit point เหมือนเดิม วิ่งดีขึ้นเยอะไปเดี๋ยวไปลองให้เด็กตบ ให้เด็กตบหน่อย 3 2 1 go โอ้
Over finish.
โห 3 2 1 go โอ้โหไม่ได้เลย
Spin finish.
30 2 1 go
Over finish.
50 3 2 1 go เฮ้ย go
Extreme finish.
เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ เปลี่ยนทีมดีกว่าเปลี่ยนทีมไม่ไหววะ เฮ้ยเมื่อกี้แบบแพ้แบบไม่ได้สักแต้มเลยนุ้ย
ยังไม่ได้เริ่มเลยให้ตกรอบ
เออยังไม่ได้เริ่มเลยตกรอบแล้ว
ผมแนะนำให้พี่ใส่เพชรมากกว่านะ
เหรอ
ใช่ครับ
ลาเชตอ่ะ
แล้วเพชรก็เป็นอันนี้เลยก็ได้
อ้าวเหรอแล้ว Phoenix Wing อ่ะจัดเซตให้พี่หน่อย
ได้ครับ
<laughs> ให้น้องจัดเซตให้
อันนี้ใช้ได้ครับพี่
ใช้ได้แล้วเหรอมันไม่เก่งเลยอ่ะตีใครไม่ได้เลย
พี่ต้องชุบหลบ
อ้าวเหรอให้น้องจัดเลยเอา Phoenix ก่อนเนาะ
ครับ
เหลือ Wizard ก่อน
พี่ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเจอทัสเซลมันก็จะได้หลบได้ดีกว่า ก็จะเอลก็ไว้ตัวสุดท้ายครับ
โอเค อันนี้ดีที่สุดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้าเรา
อ่ะเดี๋ยวพี่จะลองดูนะ น้องเขาสอนผมมาเด็กนี้เขาก็จัดให้พร้อม
จัดมาฆ่าตัวเอง
พี่
วิ่งคู่ว่า
อุ้ยเกือบออก ใจเย็น เฮ้ย
Spin finish.
โคบอล
3 2 1 go.
เฮ้ยทำไมไม่งั้นอ่ะ
เด็กตาวิ่งแปลกขนาดนั้น
นิ่งๆเลยเหรอ
Spin finish.
อ๋อ
เลยออกเลยประมาณนี้ นะครับ 3 2 1 go.
เฮ้ย
รูปแม่ถือเลยแหม
นี่ไงพี่ผมยังหนีรอด
เหนียวว่าดาคูนทำไมเหนียวจังอะดาคูนแล้วเนี่ย
เอ้าดูเฉยเลย
Spin finish.
3 2 1 go.
โอ้โทษครับ
การเอา
โอ้ย เอาจริงมันยอมแพ้แกง่ายๆแบบเอล
เฮ้ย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  เอาขอดูดเอา
ดูไม่เป็นไร
เขาดู
Spin finish.
โอ้โหเก่งมากเก่งมาก
3 2 1 go.
Burst finish.
ไอ้
เบอร์ที่
Burst finish ครับ
3 2 1 go.
เฮ้ย
Extreme finish.
เอา
<laughs> เรียบร้อยฮะ โดนเด็กตบตกรอบด้วยโอเคครับตอนนี้เราก็ตายกันไปคนละหนึ่ง เหลือกันอีกคนละหนึ่งชีวิตนะครับชีวิตละ50 บาทของพวกเรา
แต่ลุ้นชิบหายนะ
กำลังจะหมดแล้วเมื่อกี้แข่งมือยังสั่นอยู่เลยอ่ะเอาจริงพวกเนี้ยอย่าไปเลย
พรุ่งนี้จะไปเราเก็บกันดีกว่าเนี่ย
เก็บประสบการณ์ก่อนเก็บประสบการณ์ก่อนโอ้โหพรุ่งนี้ไม่ไหวจริง มันตื่นเต้นมากนะเวลาแข่งจริงอ่ะมันแบบ เฮ้ยมันไม่เหมือนชุดเล่นอยู่ที่บ้านอ่ะทุกคน นี่เซตใหม่นี่
ต่อไป
ผมก็จัดมาใหม่ละโอ้ดากูนเมื่อกี้นี่เซตใหม่เรา โหดมาก ไปครับพร้อม
เลยครับ
มาครับ
3 2 1 go วิ่งงั้นละ
ฉลามนี่เขาไม่ออกเลยเนาะ
Spin finish.
โอเคครับเป็น 3 2 1
เฮ้ย
เป็น finish นะ
โหขอบคุณครับ
Spin finish.
ได้ 3 2 1 go โอเคครับเป็น spin finish นะครับจัดอีกใหม่ได้เลยนะ
Spin finish.
โอเคครับ
3 2 1 go ดูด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 
โอ้
เรียบร้อย
Spin
แพ้
ครับผมเป็น spin finish นะครับ
finish.
3 2 1 go
โอ้ยสีแบบเดียว
Burst finish.
นี่แน่ไม่แตก
เรียบร้อย
burst finish นะครับ
ครับผม
หยิบได้เลยพี่
เซวิตัดร้อยกระจายเมื่อกี้ โอ้โห อ้าว เศร้าเลยว่ะคลิปนี้ไม่ลงได้ไหม โอ้โหเศร้าโอเคครับก็สำหรับการแข่งในวันนี้นะฮะผมก็ ตกรอบแรกเรียบร้อย แพ้รอบแรก2ตาติด ไม่ได้เข้ารอบเลยแต่เด็กมันก็เก่งแล้วนุ้ย มันก็ไม่ได้แย่มันก็เก่งแล้วแต่แบบมันเป็นเพราะอะไร ผมเจอตัวตึง2รอบติดเนี่ยเด็กๆเนี้ยไม่เจอ เจอแต่ตัวตึงคงจะมีแค่น้องเท่านั้นแหละที่ผมจะชนะได้ <laughs> น้องคนนี้แหละผมจะต้องชนะให้ได้มาเอาอะไรอ่ะฟินิกครับ พร้อมไหม พร้อมนะ เอาเลยนะ 3 2 1 go shoot อุ้ยแรงมากเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไม่ธรรมดาเนี่ยโอ้แพ้
Spin finish.
3 2 1 go shoot โอเค โอ้โห โหชุดแรงนะเนี่ย ครับ เอ้ยเอ้ยใครชนะโอ้ยนิดเดียวเองอะ3
Spin finish.
2 1 go shoot
Over finish.
โอ้ยลงหลุมไปก่อน2เท่าแล้ว3 2 1 go shoot โอ้ย โอ้ยโอ้ยโกเลมดุมาก เฮ้ยโอ้ย
Burst finish.
โกเลมหลุดเลย โอ้ยโกเลมหลุดเลย
2 1 go
Over finish.
Spin finish.
Spin finish นะครับว่า
มี6ทีม ตึงเกิน
Spin finish.
คนละตัว
สลับฝั่ง
นะครับ
แต่อันนี้ฝั่งที่นี่
3 2 1 go
3 เท่า
ถ้าพร้อมไม่ออกนี่จบเลย
โอ้ยชาร์จเกินฉลาดชาร์จเกิน
Extreme finish.
นี่ชิงเอาม้านะแค่ม้านะ 3 2 1 go shoot โคบอล
Over finish.
Go shoot
Spin finish.
โอเคละ3-0 3 2 1 go shoot โอเค
Spin finish.
ขอบคุณครับโอ้
Extreme finish.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห เรียบร้อย ขอบคุณนะครับ 3 2 1
Spin finish.
ทำไมมันแข็งจัง 3 2 1 อุ้ย อุ้ยโคตรแรง อุ้ยชนจนตาย
Spin finish.
เออใจเย็นๆขอสักแต้มหนึ่งไป เฮ้ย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 ไม่เอาแบบงัดปุ๊บล่วงไม่เอานะ เออ เท่าไหร่แล้ว
Spin finish.
3 เฮ้ย
Extreme finish.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ขอเบาๆออกเฉยขอบคุณครับ โอ้โห ยังไม่ชนะใครเลย โอเคครับ เมื่อกี้สนุกมาก ไปเล่นกับน้องๆมานะ น้องๆน่ารักมากๆ แต่ละคนเล่นกันเก่งจัด ผมยังไม่ชนะใครเลย โอ้โห ไม่ไหว เล่พี่มอนกลับมาแล้วนะฮะ ผู้เข้ารอบลึกที่สุดในวันนี้ เป็นไงพี่1 ใน 8เหรอ แต่โดนฉลามตบเรียบร้อยเลย ก็ผลประกอบการวันนี้นะครับ เจ๊ง ก็สำหรับวันนี้สนุกมากนะครับ เดี๋ยวไว้รอบหน้าถ้ามีการแข่งอะไรอีกเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาแข่งกันนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามทำคลิปสนุกๆแบบนี้ให้เพื่อนๆดูอีกนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเล่น Beyblade ให้สนุกนะครับอย่าลืมนะครับเล่นของเล่นให้เป็นของเล่นนะครับอย่าไปจริงจังมากโอเคบ๊ายบาย
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm